สวัสดีครับ พบช่องลุยบลานะครับ วันนี้ผมจะมา พูดถึง กรองสแตนเลสตัวนี้นะครับ เป็นของ Herricane นะฮะ เป็นกรอง ของรถตู้หัวจรวดโดยตรงเลยนะครับ ของผมนะครับ LH 172ถามว่าทำไมถึงต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะว่า ผมอยากให้อัตราการดูดอากาศมันเร็วขึ้นนะ <coughs> ถ้าเราดูดอากาศ ถ้ามันดูดอากาศดีขึ้นน่ะ มันก็จะประหยัดน้ำมันขึ้นนะครับ ในระยะทางยาวๆ โดยกรองเดิมมันก็จะเป็นแบบกรองกระดาษนะครับ นี่ครับ ผมก็สั่งมาในราคา 1,600 นิดๆ 40 กว่าบาท 1,640 กว่าบาท จากเพจ Herricane Filter นะครับ แกะไงดีวะ อันนี้ก็จะ เขาก็บอกว่าเป็นอย่างนี้นะครับ ฉีดน้ำยากรอง Herricane ให้ทั่ว ครับ ใช้ทำความสะอาดโดยแปรงขนอ่อน อ๋อ เวลาทำความสะอาดครับ คู่มือล้างกรอง ใช้ไดร์เป่าให้แห้ง มีสติ๊กเกอร์ให้ด้วยครับ เนื้อกรองก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เป็นสแตนเลสข้างใน ผมก็ใช้อายุการใช้งานก็ น่าจะหลายหมื่นโลอยู่นะครับ เดี๋ยวมาเทียบกับกรองเก่าดูครับว่า ผมว่ามองจากด้านนี้มันโปร่งแสงเลย เห็นมือผมไหม เห็นมือผมไหม ผมว่ามันจะโล่งดีนะครับ ถ้ามันดูดเร็วแล้วก็มันก็จะทำให้เราประหยัดน้ำมัน วัสดุก็ดีนะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปถอดกรองเดิมก่อนดีกว่า ว่า มันแตกต่างกันยังไง นี่ครับ อันนี้กรองเดิมนะครับ อันนี้กรองแต่ง เป็นสแตนเลสนะครับ กรองเดิมจะเป็นกระดาษนะครับ ค่อนข้างที่จะทึบแสง ดูกรองสแตนเลสครับ เห็นเงานิ้วผมเลย เดี๋ยวก็ลองใช้ดูนะครับ 1,640 กว่าบาทเก็บปลายทางนะครับ ที่ เพจ Herricane อะไรนะ Herricane Racing พูดถึงกรองเดิมก่อนครับว่าผมยังไม่เคยเปลี่ยนเป็นกรองแต่งแบบนี้นะครับกรองเดิมมันจะ ขับยังไม่รู้ feeling ว่าเปลี่ยนมาแล้วมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเปลี่ยนแล้วผมจะอธิบายให้ฟังว่า มันแตกต่างกันยังไงนะครับเดี๋ยวไปใส่กันเลยครับ คือกองหัวจรวดนะครับรถตู้หัวจรวดมันจะอยู่ใต้ท้องนะครับใต้ล้อหน้าฝั่งขวาฝั่งคนขับนะครับ ผมจะให้ดู <coughs> นี่ครับผมถอดฝามออกมาแล้ว นี่ฮะเห็นรูปโบโบไหมครับรูปโบโบเนี่ย ผมก็จะเอากอง ไอตัวอันใหม่เนี่ย ใส่เข้าไปเลยครับ นี่ฮะ ปึ๊บ อย่างเงี้ยนะครับ ใส่ให้รูน็อตมัน ตรงครับ เดี๋ยวหารูน็อตก่อนแป๊บนึงว่ามันอยู่ตรงไหน หาไม่เจอโอเคเจอแล้วครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับก็จะมีน็อตตัว ข้างในอีก น็อตเดี๋ยวผมใส่น็อตก่อนหยิบน็อตแป๊บ นี่ฮะก็จะขันน็อตเข้าไปอย่างเงี้ยครับ ปึ๊บ ก็บิดให้แน่นพอสมควร แค่นี้ก็พอแล้ว แน่นปึ๊ก ก็ใส่ฝาตรงนี้ก็จะมีเขี้ยวล็อกตรงนี้นะฮะ ก็จะมีร่องหมุนให้มันอยู่ในร่องของมันนะครับ ร่องฝา โอเคตอนนี้ก็ใส่ ฝาเป็นที่เรียบร้อยนะครับตรงล็อก ก็หมุน อันนี้เข้าไปให้แน่นแค่นี้ก็จบแล้วครับเปลี่ยนกรองง่ายๆครับ คือกรองอากาศเดิมผมมัน ก็ดีอยู่นะครับแต่อยากลองกรองแต่งครับว่า ถ้ามันดูดอากาศดีขึ้นเนี่ยมันก็จะประหยัดน้ำมันขึ้นนะครับมีความแรงเพิ่มขึ้น ทำให้เรากดคันเร่งไม่ต้องหนักนะครับ ถามว่าพันแพงกว่ากรองเดิม เยอะไหมมันก็กรองเดิมมันหลักร้อยครับ แต่มันเป็นไส้กระดาษแต่นี้มันเป็นสแตนเลสพันกว่าถามว่าระยะยาว มันก็คุ้มนะครับ โดยค่าเฉลี่ยแล้วอะมันล้าง กองเก่ามันก็ยังพอเป่าอะไรได้ แต่รูอากาศที่เป็นกระดาษอะถ้าเกิดเราไปเป่าบ่อยๆ ผมว่านะ จากที่มันเคยแบบระบายดีๆ มันก็จะแบบรีรูลงเรื่อยๆ ก็เปลี่ยนเอาอย่างนั้นก็ได้ครับ ก็กรองละเอียดดี แต่ของผมอยากลองนะครับว่ากรองสแตนเลส มันสามารถล้างได้เป็น เกือบแสนโลนะเห็นว่าใช้ไปเรื่อยๆครับ ผมก็ใส่ snorkel ตัวนี้ด้วยผมก็ดูดอากาศข้างบนบริสุทธิ์ขึ้นไปอีก โอเคครับ เดี๋ยวไปลองขับ จับ feeling ดู ว่าต่างจากกรองเดิม เยอะหรือเปล่านะครับ คือผมก็ไม่ได้ค่าอะไรจาก Herricane นะครับ แต่ว่า <laughs> มารีวิวให้พวกพี่ๆดูแล้วกันว่า เนี่ยครับคุณสมบัติของมันก็คือเพิ่มประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ ออกแบบให้อากาศไหลผ่านได้อย่างยอดเยี่ยมเพิ่มประสิทธิภาพเครื่องยนต์ และอัตราเร่ง กรองฝุ่นได้ดี นวัตกรรม จากญี่ปุ่นนะครับ ประหยัดพลังงาน Save fuel on cost with more mile per gallon ประหยัดน้ำมันเมื่อเปรียบเทียบกับการสิ้นเปลืองต่อถังนะครับ ก็ประหยัดค่าใช้จ่ายไม่ต้องเปลี่ยนกรอง ประหยัดค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนกรอง ในระยะยาวก็โอเคครับ ทำความสะอาดและนำมากลับใช้ใหม่ได้ ครับแล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ผลิตจากวัสดุคุณภาพสูงแข็งแรงทนทาน อายุการใช้งานยาวนาน ไปจับ feeling กันดีกว่าครับ นี่กรองเดิมครับเป็นกระดาษ เห็นไหม โอเคครับ เดี๋ยวเราจะลองดูว่ารอบมันฟาดขึ้นเร็วไหมครับ กับกรองแต่ง Herricane ครับ เดี๋ยวผมออกตัวเกียร์หนึ่ง ครับ แป๊บนึงครับ รอรถแป๊บนึง ก็รู้สึกได้ถึงเกียร์ตั้งแต่เกียร์แรกเลยนะครับ รู้สึกว่าเหยียบเบาเลยครับพี่ <laughs> รู้สึกได้จริงๆครับพี่ จาก feeling กรองอากาศที่เป็นกรองกระดาษเดิมนะ ผมว่า ตัวนี้โอเคเลยครับ เดี๋ยวลองจับไปเรื่อยๆครับ แต่รู้สึกได้ถึงตั้งแต่เกียร์หนึ่งเลยนะครับ เหยียบเบาขึ้นจริงๆนะครับ รู้สึกได้เลย ก็อาจจะ ท่านผู้ชมก็อาจจะแบบ ไม่ได้รู้สึกเหมือนกับผมนะ แต่ผมใช้กรองเดิมมาสักระยะหนึ่งตั้งแต่ได้รถมานะครับ แล้วก็ลองเปรียบเทียบดูกับการเปลี่ยนกรอง Herricane ตัวนี้ ผมว่า มันรู้สึกได้เลยนะครับ นี่ครับ จากปกติมันจะขึ้นช้านะครับเหยียบประมาณเนี้ย ถ้าเกิดว่าเป็นแบบ ทางไกลๆมันก็จะลอยเร็วลอยเร็วก็ทำให้เราประหยัดน้ำมันด้วยครับ โอเค ครับผมก็จะสรุปให้ฟังเรื่องกรองสแตนเลสกรองแต่งของ Herricane นะครับ จากที่จับความรู้สึกได้ที่ใช้รถมาระยะหนึ่งอ่ะ ผมรู้สึกว่ามันโอเคดีกว่ากรองเดิมนะครับ มันดูดได้เร็ว นะครับ แล้วก็เหยียบคันเร่งได้เบาขึ้นนะครับ โดยความรู้สึกส่วนตัวนะครับ แล้วก็ ผมว่าอายุการใช้งานมันยาวนานดีนะครับ เพราะเมื่อก่อนผมก็ขับรถยนต์กับขี่มอเตอร์ไซค์ก็ใส่พวกกรองแต่ง แล้วลองมาขับรถตู้ก็ใส่เหมือนกันนะครับ คือให้ผลที่เป็นที่น่าพอใจนะครับกับราคาแค่ 1,600 กว่าบาทนะครับ รวมส่งเก็บปลายทางด้วยนะครับ แต่ผมจำอันนี้ไม่ได้ <laughs> ลองหาดูครับหาไม่ยากของรถตู้จรวดนะครับ ครับก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมีอะไรมาใหม่ๆ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กด ไลค์กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับลุยปะล่ะครับ อย่ามัวแต่คุยจะลุยปะล่ะ ประมาณนี้ครับ โอเคขอบคุณสำหรับพี่ๆทุกท่านครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ผมจะใส่อะไรต่อลองดูครับ หรือว่าจะไปเที่ยว งั้นผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีเด้อ